ลงมาเลยลงมาเลยลง go go เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยจ้ะนู่นจ้ะบ้านอยู่นู่นจ้ะ โอเคสวัสดีแก๊งสุดปอกทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันน้ำท่วมนะครับผม <laughs> ท่วมกันทุกนั้นทุกตานะครับใครอยู่เขตรังสิตนี่ก็โอ้โหโดนกันระนาวเลยนะครับบ้านเก่าที่อยู่ตรงคลองหนึ่งนี่ก็โอ้โหท่วมแล้วนะครับครึ่งแข้งแล้วนะครับผมมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้แล้วนะฮะถ้าบ้านใครท่วมแล้วก็ทำให้ของเสียหายสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้นะฮะอาจจะไม่ท่วมเท่าปี54หรอกครับผมมันก็ระบายได้ทันนะครับแต่ถ้าเกิดฝนมันตกไม่หยุดนี่ก็ล้นแน่นอนนะครับผม โอเคไปทำงานกันใครที่กำลังทานข้าวอยู่ขอให้ทานอย่างอร่อยๆนะครับผมไปดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับผมบ้างนะครับไปออฟฟิศกันโย วันนี้ต้องเอารถ NMAX ไปนะครับผมไม่สามารถเอา e-pop ไปได้เพราะว่าไม่รู้ว่าหน้าหมู่บ้านน้ำจะท่วมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ท่วม e-pop แทบจะเข้าไม่ได้นะครับผมต้องไปเข้าหลังหมู่บ้าน เอาไปดูกันว่าหน้าหมู่บ้านจะท่วมหรือเปล่า
บริษัทฮานะผู้นำ
ครับผม
บริษัทฮาอะไรนะ
บริษัทหาไม่จำกัด
ติดตามอยู่
อ๋อขอบคุณมากครับ
ไอ้นิกกี้มึงไม่ช่วยกูเลยเหรอใครเพื่อนมึงกูเพื่อนเจี๊ยบไง
โอ้ยังท่วมอยู่อ๋อแต่ว่าลดแล้วลดแล้วเมื่อวานคือตรงนี้ประมาณครึ่งแข้งนะครับผมแต่วันนี้ลดแล้ว ก็คือถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วแบบท่วมแบบญี่ปุ่นคือน้ำใสๆนี่จะไม่กลัวเลยนะอันนี้ท่วมแบบน้ำโคตรเหม็นเลย ประเทศไทย เดี๋ยว อะไรวะ
อะไรพี่
อะไรวะ ไม่รู้เช้าๆไม่รู้จะคุยอะไรด้วย
ได้ครับ
กินแล้วกินแล้ว ยังไม่มีใครมานะครับผมเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนขึ้นมาดูข้างบนดูตุ๊กแกก่อนยังอยู่ไหมนะ ไม่เอาพอแล้วอยู่คนเดียวไม่กล้าดู โอ้ นี่เห็นหางตาใช่ไหม
ใช่เห็นหางตา
เซ็งเลย <laughs> ถ้ามีหางตานะตกใจแน่ โอเคครับผมเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวรอพนักงานหรือว่าทีมงานหรือว่าเพื่อนๆมากันครบแล้วก็เริ่มทำงานกันเหมือนเดิมนะครับแต่ย้อนกลับไปเมื่อคืนนิดนึงครับผมเมื่อคืนมีคนส่งของมาให้นะครับเป็นของกินนะครับผมไปดูกันว่าคืออะไรนะครับ โอเคนะผมมีของมาส่งนะครับจากพิซซ่าบูมาเล่นะครับผมไอ้บุ๊กเคยเห็นนะเคยเห็นโลโก้เนี่ย
มันเคยเห็นโลโก้นี้ผ่านๆแล้วแวบๆนะ
ขายพิซซ่าใช่ไหม
ได้พิซซ่า
แต่ก็มีแบบว่าเขียวเหลืองแดงอ่ะเนี่ยโลโก้เขาอ่ะ
เออ
<laughs> มีแบบพีชด้วยเนี่ย
เขาอาจจะแบบโรยอย่างอื่นแทนออริกาโนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าโรยอะไรนะครับ กูว่าใช่แล้วคนดูกัญชาชัวร์ วาดรูปมาด้วยเฮ้ยแล้วแบบแพ็คอย่างนี้มาเลยอ่ะดูดิไม่ฉีกแล้วกันไม่ฉีกแล้วกันนะอย่างนี้แล้วกันนี่นะครับ มีวาดรูปมาด้วยนะฮะ สวัสดีค่ะ ติดตามผลงานจากช่อง AO Story มานานมากๆแล้วนะคะ ดูทุกคลิปเลย ชอบดูไลฟ์สไตล์ การแสดงออกที่เป็นธรรมชาติ ดูแล้วเพลินมากๆนะคะ กินข้าวเที่ยงอร่อยเลยค่ะ และแถมยังมีท้ายคลิปแทรกคำคมการใช้ชีวิตด้วย ข้อคิดดีๆต่างๆนะคะ ขอบคุณที่ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูนะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะและติดตามต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ฝากขนมมาให้นะคะ เป็นปูอัดทอดกรอบอ๋อปูอัดทอดกรอบ ไม่เกี่ยวกับพิซซ่า
แล้วชื่อร้านเอาสพิซซ่าเลย
ชื่อร้านพิซซ่ากันเรียกว่าพิซซ่า ปูอัดทอดกรอบทางร้านเองนะคะยังไงก็ฝาก IG ด้วยนะคะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ คุณแอมนะครับผมปอลอฝากให้น้องแอลแซงด้วยนะคะถุงหนึ่งได้นะครับผมอองตองได้ตลอด
เยอะนะเนี่ยมีผง
โอ้โหนั่งเขย่ากันเลยล่ะ
โอ้โห
โอ้
ปูอัดทอดกรอบพิษแม่เพิ่งเคยเห็นนะเว้ยไม่เคยเห็นนะเว้ย
ปกติมีแต่ไก่อย่างนี้พี่
ใช่หนังไก่อะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่เขามีผงให้ด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยววะ
มีผงโรยให้ด้วยนะ
ว่าผงบาร์บีก้านะครับบาร์บีคิว บอกเลยพวกมึงจะต้องแบบว่าเรื่อยๆแหละคืนนี้
เออละคืนนี้เลย
เฮ้ยอร่อยจริง
อุ้ย
เฮ้ยไม้บนมันคือปูอัดอ่ะ
อุ้ยละลายในปาก
ใช่ อร่อยนะ ไอ้เชี่ยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยแบบอร่อยเลยไม่ต้องใส่ผงก็อร่อยแล้วอ่ะ
ใช่เค็มๆมันคือปูอัดที่เอาไปทอดหน้าโรงเรียนไหนนะปูอัดใส่เสียบไม้แล้วทอดอ่ะกินอย่างนั้นเลยแต่ว่าเป็นแบบเป็นแผ่นบางๆเฮ้ยเจ๋ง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 ขอบคุณมากนะครับผม
กรอบ เรื่อยๆละคืนนี้
โอเคใครอยาก ลองชิมก็เดี๋ยวขึ้นไอจีให้แล้วกันนะครับผมไปติดตามได้แล้วก็ไปสั่งได้นะครับผมขอบคุณมากครับคุณแอมแอมแอมอมเอาแอมเอาแอมไม่ถูกแอมคุณแอมนะครับผมขอบคุณมากนะครับ ไอ้บุ๊กโอ้โหนี่กูไม่ได้บอกให้มึงลุกนั่งว่ะ <laughs> เอาละครับนี่คือรายการตามติดชีวิต prop นะครับผมเจอตุ๊กแกไหมครับวันนี้
ไม่มีครับ
ไม่มีตุ๊กแกนะครับไม่มีนะฮะโอเคอันนี้คือถ่ายรายการอะไรครับเนี่ยวันนี้
โอ้อะไรอ่ะ
ครัวอะไรอ่ะ
เปิดรายการให้
ลองดูตุ๊กแกตรงนี้ดิ
ไม่มีโอ้โหตรงนี้เว้ยจับอะไรเมื่อกี้มืออ่ะมันนึกว่าตุ๊กแก
ไอ้สัส
น้ำท่วมมาที่บ้านลดยัง
ลดแล้วแห้งตั้งแต่เมื่อคืนเขาสูบออก
ใช่เพราะว่ามันก็หยุดตกไปแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าฟ้าสดใสนะครับฟ้าสดใสไม่มีฝนอาจจะมาแบบบ่ายๆนะครับผม
เนี่ยอยากให้มึงเลี้ยงแบบเนี้ย
เลี้ยงทำไมอ่ะ โอ้โห แค่มันทำท่านจะกระโดดกูสะดุ้งแล้วอ่ะ
เนี่ยเขาเลี้ยงกันนะเว้ยเขาอยู่ด้วยกันจนชินแหละ
ไม่เอาอ่ะ
มึงต้องอยู่กับมัน
ไอ้ป้องจับแดกหมดทางนี้ในรายการคนอ่านนี่ควรจะต้องมีอะไรบ้างครับ
วันนี้ไก่ชุบขนม ไก่ชุบขนมก็เตรียมของไปใส่แค่นั้นเองครับ
ก็ส่วนมากจะเป็นเครื่องครัว
ใช่ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อเดนครับ
เดินเอาชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เอเดนเฮิร์นครับ
อะไรนะ
เอเดนเฮิร์นครับ
เอเดนเฮิร์นเป็นลูกครึ่งนะครับผมพ่อเป็นปาร์คแม่เป็นสวิตนะครับผมแล้วทีนี้พอบักแต้มได้ขึ้นมาชั้น2แล้วครับผมทำไมเราต้องถ่ายชั้น2ครับบักแต้มครับ
ฝนตกสถานที่มันเละครับ
อ๋อมันน้ำท่วมเลยครับตอนนี้
ใช่ครับก็เลยต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่อ้าวเดี๋ยวคนดูจะไม่เชื่อจะให้ดูนี่ครับสถานที่เราโอ้ยท่วมจริงวะจริงนี่แหละครับผมทุ่งนาที่เราเคยไปถ่ายกันน้ำท่วมนะครับผมและนี่คือตรงนี้คือกระท่อมที่เรานั่งกันถึงกระท่อมเลยนะครับก็ทำให้เราไปไม่ได้นะฮะก็เลยต้องมาถ่ายชั้น2นะครับผมเฮ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
วัตถุดิบ
วัตถุดิบทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับผมเราจะไม่บอกว่าคอนเทนต์อะไรนะครับแต่แค่คร่าวๆว่านี่วัตถุดิบมีเท่านี้นะครับอ้าวขนมนี้จะเกี่ยวอะไรกับการเล่นครัวไดอาจต้องติดตามกันในช่อง ohana นะครับผมติดตามกันในช่อง ohana นะครับก ทำงานนี่เป็นไงครับคุณแต้มครับคุณแต้มจะไปอ่านกระดานก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ถึงจะไปซื้อของวันต่อวันหรือว่าเตรียมการไว้ก่อนแล้ว
มันจะมีวันที่ต้องเตรียมด้วยอันไหนที่เป็นวัตถุดิบที่ต้องเตรียมวันต่อวันก็เตรียมวันต่อวัน
อ๋ออันไหนที่สามารถหาซื้อง่ายๆแต่ไหนที่ต้องสั่งก็จะเตรียมก่อนล่วงหน้า
แม่นครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูกระดานนะครับผมว่าเฮ้ยบักแต้มว่ะให้เดินทางวันลงมาก่อนเดี๋ยวบักแต้มจะพาไปดูกระดานนะครับผมกระดาน <laughs> ตามติดชีวิตพร้อมวันนี้ <laughs> กูอยู่ในออฟฟิศกูไม่รู้จะถ่ายแต่ไรแต่กูหาคอนเทนต์มาทำไปเรื่อยอ่ะหรือคนดูจนคิดจะเบื่อกูเอากัน
ครับผม
นี่นะครับนี่คือกระดานนะครับเราเปลี่ยนกระดานรูปแบบใหม่แล้วใช่ไหมครับคุณแต้ม
ใช่ปกติก็จะเขียน
ใช่มันเละเทะเละเทะ
ไอเดีย ไม่ชอบ
ไม่ชอบมันเละเทะ
ซีโอเขาไม่ชอบสั่งให้น้องไปทำให้
เปลี่ยน
ก็เลยกลายเป็นสมุด
ดูง่าย
สมุดอันนี้ก็เป็นบ้าไทยนี่ก็เป็นโคอะไรอ่ะนี่ก็เป็นบ้าพลัง
ตอนนี้มีหลักๆอยู่3รายการใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมหลักๆมีบ้าเต้นด้วยนะ
โอเค บ้าเต้นอ๋อบ้าเต้นก็เป็นนานๆที
แต่ว่า นานๆที
ครับผมนี่ก็จะมาดูว่ามีอะไรบ้างมีชื่อคลิปการทำวัตถุดิบพ็อปอะไรพวกนี้
วัตถุดิบ คู่หรือรวมถ่ายคู่หรือรวม
โอเค อ่ะไปขึ้นไปทำต่อ นะครับผม
ชีวิต
อ๋อไอ้ดีเมื่อวานโดนตบไปแล้วอ๋อนี่ก็ทำงานของสบอนนะครับผมเป็นการทำงานที่สบอนเขาจะต้องมาทำตลอดนะครับผมเขาจะมาออฟฟิศเช้าๆนะครับผมเพื่อจะมาลุยงานนี้นะครับงานนี้เป็นไงครับสบอนครับ
มันยากอยู่ครับ กว่าจะไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จได้นี่มันห่างไกลครับ เราต้องเก็บไว้เรื่อย
ต้องมีการฝึกฝนไหมครับผมงาน สาขานี้ตำแหน่งนี้
ใช่ครับต้องฝึกฝนอย่างมากเลยฮะ
โอ้โห double kill ด้วยเหรอครับเมื่อกี้
โดนครับโดน double kill ครับ ผมไม่ได้ double kill ใส่เขาครับผมโดนครับ
โอ้โหเนี่ยเขาต้องมาเช้าๆเพื่อที่จะมาทำภารกิจของเขานะครับอุ้ยคุณบุ๊กนะครับวันนี้ยังไงครับคุณบุ๊กครับเตรียมอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็เตรียมกล้องคนเดียวครับพอดีว่าน้องฝึกงานติดน้ำท่วมครับมาไม่ได้
ใช่สองคนด้วยวันนี้ครีเอทีฟก็ติดน้ำท่วมน้องจ้าจ๋ากับไอ้มอง
ใช่ ใช่ โอ้โหสวยเลย
นะครับก็จะเป็นน้องบุ๊กคนเดียว
มา ใช่
อ้าวอย่างนี้ใครจะคุมกล้องอีกกล้องได้ล่ะครับ
ก็เดี๋ยวผมให้พี่แอลแซงแมลงช่วยดูกล้องหลักให้กล้องตั้งนิ่งแล้วเดี๋ยวผมคุมกล้องที่ต้องแพนไปแพนมาให้
อ๋ อ อ๋อ โอเคนะครับผมต้องไปถามแอลแซงมาเลยนะครับผมว่าเขารู้หรือไม่ว่าเขาจะต้องคุมกล้องหลักในวันนี้นะครับทำงานเราก็จะโยกย้ายไปตำแหน่งไปมั่วตัวนะครับผมเพราะว่าเราจะฝึกให้น้องๆทุกคนเป็นกันทุกอย่างทุกอาชีพเอ้ยทุกตำแหน่งนะครับ ถ้าเกิดตำแหน่งไหนขาดก็จะสวมได้เลยนะครับผมก็ต้องถามคุณแอลแซงมาเลยนะครับผมว่าคุณรู้ไหมครับคุณจะต้องคุมกล้องวันนี้นะครับ อ่ะไออองไปไหน
นั่นน่ะสิผมก็รู้ว่าพี่คุยกับแอลอยู่
มันไม่อยู่เลยอะไรวะเนี่ยกูคนเหมือนคนบ้าเนี่ย
ไปเอาข้าวมันไก่ไปเอาเสบียง
อ๋อเอาเสบียงอ๋ออองตองก็มีอีกตำแหน่งนึงครับผมคือการไปเอาเสบียงมาให้พวกเราได้อิ่มกัน
ใช่
นะครับผม
เขาเครียดทุกวันเลยกับการกินอะไรดีพรุ่งนี้จะให้กองกินอะไรดีแบบว่าต้อง
ว่า แนวไหนดี
มีใช้แนวไหนดีไม่ซ้ำกันเขาชอบมาบ่นว่าเฮ้ยเขาเริ่มบ่นกันแล้วว่าเบื่ออาหารเก่าแล้ว
ใช่มันเคยเอามาซ้ำๆกันแบบเบื่อมากหมูหวานนี่อะไรก็ไม่รู้ใช่แต่หวานเมื่อวานอร่อยมากหมูกรอบหมูกรอบอร่อยหมูกรอบอร่อยเวลากอง
ใช่เมื่อวานอร่อยจริง
ohana เหลือเนี่ยผมก็จะมาเหลือถึงกองคงจื้อ
ใช่
เหลือถึงกองคงจื้อทั้ง3กองนี้ด้วยครับผมให้อิ่มหนำสำราญกันทั่วไปต้องขอบคุณคุณเจนด้วยครับที่ให้ความรู้
ใช่
นะครับนี่ก็จัดไปเสร็จแล้วนะครับผมก็ไม่บอกเหมือนเดิมไปดูกันเองนะครับผมโอ้โหวันนี้ใช้น้ำมันเยอะมากนะฮะโอ้โหมีเติมอีกทำไมวันนี้ใช้น้ำมันเยอะจังครับคุณแต้มครับ
มันคือเม ทอดครับ
เมนูทอดนะครับผมแต่ไม่บอกว่าเมนูอะไรไปดูในช่อง ohana กันเองนะครับ เฮ้ยเหนื่อยแล้วอ่ะ <laughs> กูมาพูดตรงนี้เดี๋ยวกูต้องไปเล่นในคลิปอีกเหรอเนี่ย แค่นี้พอนะเหนื่อยแล้ว
Say hi ค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เฟิร์นตื่นสายมากๆ เพราะว่าเนื่องจากเมื่อคืนนะคะ ไปปาร์ตี้กันแบบกรุบๆ เพราะว่าเนื่องจากมีเพื่อนสาวนะคะ ที่มาจากภูเก็ต ซึ่งตอนนี้นางก็ยังไม่ฟื้นนะคะ มาเจอกันทีนึงก็แบบปาร์ตี้กันเบาๆนะคะ ก็ตื่นสายอยู่วันนี้ หน้าที่วันนี้ก็คือจะต้องเก็บบ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้บ้านรกมาก อันดับแรกมาปล่อยไอ้เจ้าหมาตัวนี้ออกมาเดินเล่นก่อนอยากออกมาไหมถ้าอยากออกมาก็นั่งคอยก่อน นั่งคอย ใช่ ถูกต้อง มาเลย โอ้ มันเก่งจริงๆเลยว่ะไอ้คนเนี้ย อันดับแรกของเฟิร์นนะคะ ในการที่จะเก็บบ้านวันนี้อย่างแรกก็คือซักผ้า ฝนตกเก่งแล้ว ฉันซักผ้าเก่งกว่า ซัก1วันตาก3วันค่ะ <laughs> ซักผ้ากวาดบ้านไปแล้ว1กลุ่มนะคะ ก็จะมาพักกินข้าวก่อน มีคนฟื้นแล้วนะคะนี่ <laughs> นี่ก็คือพี่มิวนะคะ ถ้าใครได้ดู AO เฟิร์นจำไม่ได้ว่า EP ไหนที่เฟิร์นไปเที่ยวภูเก็ต
เอาเลย
โอเคค่ะทุกคนไปกินข้าวกัน
แล้วเมนูวันนี้คืออะไรครับ
เป็นข้าวมันหมูทอด ไก่ต้ม กับข้าวมันหมูทอด
อ๋
และน้ำซุปร้านเนี้ยอร่อยมาก
อ
แล้ววันนี้
<laughs> แล้ววันนี้รู้ตัวหรือเปล่าว่าเราต้องเป็นตากล้องหลัก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหม่องลา
เอาหนูเหรอ
ใช่ต้องเป็นตากล้องหลัก
ได้เลย
แล้วก็ให้บุ๊กเป็นตากล้องรอง
ได้เลยได้เลย สบายมาก
<laughs> โอเคกินข้าว
จริงหรือเปล่า
เต็มปอดเราจะมาดูการทำงานของบริษัทของจื้อนะครับนี่ก็คือการตัดคลิปการอัพคลิปการ export ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับผมมาดู CEO นะครับผมอันนี้คือทำอะไรครับผมกำลังดูเรื่องอะไรครับ
Special Force ครับ XF ครับ
ก็คือดูเรื่องการทำคลิปอย่างไรให้คนดู
ใช่ครับเป็นการดูว่าพฤติกรรมคนเนี่ยจะเป็นยังไงมาศึกษาพฤติกรรมคน
อันนี้คือการยิงตรงเลยยิงตรงกลุ่มเป้าหมายเลย
ยิงตรงกลุ่มเป้าหมายครับนี่
โอ้ยิงจริงยิงจริง
นั่งยิงด้วยเมื่อกี้
โอ้โหอันนี้การจุดพลุระเบิดตุ้ม
ใช่ฮะ
เหมือนเป็นการทำฮีโร่
ใช่ครับเป็นการส่งไปก่อนส่งระเบิดไปให้มันตู้มไปเจอกับผู้คนหลายๆคนทำให้คลิปเราเนี่ยเดินทางไปได้ไกลมากขึ้น
อ๋อ อ๋อ โอเคครับผมอุ้ย
ใช่ครับ พี่อาร์ม game โคตรกากเลยผมอายเขาใช่ไหม
มึงก็เล่นทั้งวันเลยเนี่ย
เล่น game สมัยก่อน
แล้วมันเล่นจนเซียนแล้วนะ
เล่นมาตั้งแต่ป .6 อะ game เนี้ยสาเหตุที่ผมไม่เล่น game อื่นพี่ขอพูดหน่อย
อ่ะ
ไม่เล่น game อื่นเพราะว่าเล่นเก่งอยู่ game เดียวพวก game ใหม่ๆพวก Valorant อะไร PUBG อะไรใหม่ๆที่เขาเล่นกันอะเล่นสู้ใครไม่ได้
เออ เออ อ๋อก็เลย
เนี่ยสู้ได้ game เนี้ยเพราะว่าเคยเล่นตั้งแต่เด็ก
มานี้ มีโปรหรือเปล่า
นี่เหมือนเดิมเป๊ะ
ไม่ของมึงอะทำเปล่า
อ๋อไม่ทำ
อ๋อไม่มีโปรคือฝีมือล้วนๆอ่ะสู้ๆแล้วกันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ขอให้การงานเจริญรุ่งเรือง
สาธุ สภาพแต่ละวันที่เจอแต่
โอเครอคนมาครบแล้วก็เริ่มทำงานกันเหมือนเดิมนะครับโย เฮ้ยอยากฟังวงนี้ร้องครับผมนักร้องคนนี้ผมติดตามมานานแล้วครับ
อุ้ย
เอาเร็วเร็วเล่นเพลงให้เขาฟังหน่อยเร็วและช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่าน
สายันนิรันดรอ่ะ
พบกับศิลปินมากความสามารถเขาคนนี้ก็คือซาบอนมาพร้อมกับเพลงที่ชื่อว่าประตูห้องเช่าเอ้ยอะไรนะ
รองเท้าเต็มห้อง
รองเท้าหน้าห้อง
รองเท้าหน้าห้อง
สาบอนสัญญา
ประตูห้องเช่า
ประตูประตูประตูดิ ประตูทำไมอ่ะ
สำเนียงผมเอง
อ๋อโอเค
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่เคียงกัน
อ่า
แปลกใจอะไรกันนี่หน้าห้องน้องมีรองเท้าคู่ชา
ห้องยังมี รองเท้าผู้ชาย
ย หรือใครกันละเอ้า ลืมรองเท้าไม่นะ
ไม่เสียหรือเปล่าเนี่ยไม่เสียปะเนี่ยติดดับ
มันเป็นร่องเพลงร่อง
ร้องเพลง
เสียง
เพลงเขามีร่อง
โอ้นึกว่าไม่เสียจะติดดับ
ใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้อง ก็รู้ว่าโคสวนหุ่นเท่า แต่ไอ เสียงร้องอย่า จ้าจ้ามาจากข้างใน แอบฟังจงแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้อง นอน
กูนี่ลุ้นตามเลย ลุ้นว่าคำสุดท้ายจะออกเมื่อไหร่
จะออกมาตอนไหน
ฟังอยู่เหมือนหูดับ
ไอ้ปองเล่าเรื่อง
ฮะ
เล่าเรื่องเร็ว
เมื่อวานเลยกูแบบตื่นมา3 ทุ่มใช่ไหมแล้วกลับไปบ้านมึงแต่แบบเฮ้ยเฮียหิวว่ะขึ้นไปหาน้องดีกว่าใครอยู่มั่งเห็นกำลังนั่งกินมาม่ากันสงสารเฮ้ยไปหาแบบว่าลาบจิ้มจุ่มกินดีกว่า ออกไปข้างนอกไอ้เฮียไม่มี แล้วกลับมาเดี๋ยวไอ้ดิมแม่งล้อว่าแบบออกไปแล้วต้องมากินมาม่าเหมือนเดิม เสียหน้าไม่ได้ว่ะ วนออกไปหน่อยวนออกไปปึ๊บปึ๊บไม่เจอเลยปิดหมดเลยกูเลยแบบว่าขายความหิวให้ซาตานไป
เรื่องอะไร
แบบว่าเฮ้ยขอพี่มีของกินหน่อยแล้วก็ไงค่อยว่ากัน เจอจริงเจอย่างเนยเลยบุฟเฟ่เลยอ่ะ
บุฟเฟ่ย่างเนย
แต่ซาตานก็มาเอาคืน
ยังไงดี
เอาล้อกูไปข้างนึง
ทำไมวะ
จอดรถดีๆหันกลับไปอ้าวเฮียแม่งตกหลุมเลยแบบหลุมลึกจัดอ่ะถ้ายกไม่แรงขึ้นได้เลย
เรามีแม่แรงเหรอพี่
ไม่มี อายุโคตรเยอะเลยเฮีย
โอ้ความช่วยเหลือมาถึงแล้วมาช่วย
ใช่ครับโทรมาแจ้งมาจส111
พี่ดิวคือคนแรกที่มีรถใหญ่แล้วทุกคนนึกถึง ตอนแรกบอกว่าจะเอาพี่อาร์มไหมแต่ว่ารถเล็กเกินไป พี่นายทำให้รถออกมาได้พี่นายเป็นคนสร้างอันนี้เพื่อให้รถออกมา
ไอ้ดิวไปช่วยไอ้ดิวช่วยไม่ได้นะสรุปไอ้ไนท์ช่วยได้ ไอ้ไนท์เอาหินมายัดล้อปากปากทุบปังปังปัง
คนเดียวอ่ะ
สรุปขึ้นได้เพราะไนท์
โอ้เราไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
ขับรถเป็นหน่วยกู้ภัยให้เขา
ทำอะไรเขาไม่ได้
คนกู้ภัยจริงอ่ะคือไอ้ไนท์
มันไม่ได้คนไม่ได้คือไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
กูบอกคนไม่ได้คือไม่ได้ กูเนี่ยยังไม่มีทางเลย
กูก็จะว่า
กูใส่ตัวแล้วนะ
ได้
ได้ก่อนครับ3 2 1
ว้ายจังจะติงติงติงจะติงติงจะได้ติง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  อันนี้ไม่เอา
แตกใช่ไหมปากเน่าจังเลย
ไม่ใช่จะ work นะ
จังหวะจับลึกแล้ว โอ้โหทวีปแอฟริกา
อ้าวแอฟริกา
วันไทยแอฟริกา
ก่อนครับ3 2 1
ไปอุ้ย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  ไอ้เหี้ยจะดูบ่อยไม่ชอบกูรู้เลยดูบ่อย ไอ้เหี้ยนี่เซียนแล้วไม่ต้องบอก
กล้อง record ครับ3 2 1
ไปเฮ้ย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 โดดมีโดดมีกระโดด
เกมไหน
เฮ้ย
twerk twerk เอาก้มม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 าปึ๊บ
จะหกหกแล้ว
ได้ ใครตกปลาตีได้วะเนี่ย
ดิ้นดีเหลือเกินว่ะ
โอเคครับ
บิ๊กบิ๊ก
record
เอลดีจัดเลย
3 2 1
ไอ้เหี้ยทำไมคนเวอร์เลยนะ
กลับบ้านได้นะฮะ
โอเคถ่ายคลิปเสร็จร้อยแล้วนะครับผมนั่งพักกันสักนิดหนึ่งนะฮะคลิปเมื่อสักครู่นี้สามารถดูได้ที่ TikTok นะครับผม ohana Copy นะครับผมไปหาดูได้เลยนะฮะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม
มันไม่ไหวแน่
เอาละฮะมาแล้วนะครับ <laughs> มาแล้วนะครับมาเคาะป๊อกป๊อกป๊อกนะครับไม่มีใครออกไปครับวันนี้ไม่มี <laughs> กลับ อุ้ย กลับ ไปแล้วจ้าไม่เคยกินจ้า
โคตรเศร้าเลยนะเว้ย
เศร้าดิเข้ามาช้าไปหน่อยนะเรากินข้าวมันไก่หมดแล้ว
แทนที่จะได้สัก10ถ้วยครึ่งพันอ่ะ
จริงต่อวันก็คุ้มแล้วอ่ะ
จริง
โดนเซลก็ยอมอ่ะ
เดี๋ยวมาใหม่วันหลังนะครับวันนี้ข้าวกล่องเราอร่อย
นุ้ย
ชื่นชมผลงานพี่เรือลง TikTok ไปก็
ชื่นชมตัวเอง
ใช่เวลาคลิปมันไปแล้วก็มาคุยกัน
ก็จะมีคอมเมนต์อะไร
ใช่
แสดงว่าทุกคอมเมนต์ก็มีประโยชน์สำหรับเรา
ใช่พี่เรามาปรับใช้ได้ตลอด
ให้เรามีเขาเรียกว่ากำลังใจในการผลิตผลงาน
ใช่มีทั้งคนว่าคนติก็แก้ไขกันตามรูปแบบ
สมมติว่าเอ้ยทำไมพี่ดิวเต้นเท่จังครับ
อุ้ยโหอย่างนี้เต้นตาย
ไอ้บอสมาแล้วตัดนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวตัดผมกันนะครับผมใครตัดบ้างเรา3 คน มาอีกแล้วผมสุรบอส สวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ
เฮ้ยสั่งเอาใหม่เหรอ
ใช่พี่แต่ยังไม่เสร็จเลยครับ
โอเคไหนที่ไหน
ผมจะเอาถึงนี่แต่ได้แค่ลงเส้นแค่นี้เจ็บ
อะไรอ่ะ โอ้ยได้หลายหัวเลยว่ะบอส ทีแรกนึกว่า3 หัวหลายหัวเลยว่ะ นี่ก็เหมือนกันนี่ก็สักเหมือนกัน
ยังอยู่เลย
กูสักวันอาทิตย์นี้
จริงเหรอ
เออนัดช่างเลย
สักยางแล้วสายแปะเรื่อยๆ
แปะเพราะว่ากูไม่ได้อยากเอาออกเยอะเพราะว่าตรงนี้มันกำลังดีไงแต่ว่าตอนนี้มันกำลังทิ่มตากูแล้วก็อยากให้ตรงฟูมันแฟบไปเฉยๆสรุปนะครับผมเอาออกไม่ได้เยอะเอาตรงเดิมไปก่อนแต่ก็แค่ให้ตรงฟูมันแฟบลงเพราะตอนนี้มันทิ่มเบ้าตานะครับแม่งเอ้ยไม่น่าไปดัดเลย
และนี่ก็คือชายที่ผมหยิกแบบนี้ เขากำลังตัดผมอยู่
สารคดีนั่นแหละ สารคดีสัตว์
เขาต้องการให้ผมหยิกแบบนี้หายไปสักทีหนึ่ง แล้วตอนนี้จะเอาหน้าม้าออกว่ะ
เอาออกนิดเดียวให้มันไม่บางตาเฉย
เพราะไอ้เหล็กตอนนี้ไอ้เหล็กก็จะเอาเหมือนกันละตรงนี้
ไม่ใช่
ไอ้แหลนจะตัดทรงแบบกู
เฮ้ยเฮ้ย
ดีดีดีแหลนเอาเลย
ไอ้แหลนเอา
เป็นทอม
เลยนะ
พี่ยามจ่ายให้เลยจ่ายให้เลยเลย ยามอยากเห็นอ่ะอันนี้คือการตัดผมแบบที่ทุกคนเคยอาจจะเคยเห็นในหลายๆคลิปแล้ว
โอ้โหเยอะมากไอ้บอส
นี่ครับ
ช่องพี่อาร์มกี่คลิปไม่รู้ช่องผมอีก
จริงๆวันนี้เอลแซงเขาไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรพี่อาร์มบอกว่ามันว่าให้ถ่ายตอนเย็นที่บ้านแล้วก็ให้ขึ้น thumbnail ว่า
แปลกใจหนุ่มหน้าใสใช้กรรไกรจี้คอ เรียกยอดวิว
เรียกยอดวิว
พอเปิดเข้ามาก็แค่ตัดผมธรรมดา
กรรไกรแค่อยู่ใกล้คอเฉย
ไอ้อองเนี่ยมึงมา insert แล้วมึงก็ทำเสียงเพลงให้กูด้วย
ได้
บอสตัดหล่อๆหน่อย
อย่างนี้ต้องเป็นเพลงร็อกแล้ว
1 2 3
เต้า เต้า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 
ดีดสายไหนอะดีดสายไหนมันมาถึงเสียงแต๋วอย่างเงี้ย
ไอ้ชื่อของเพลงหน่อยทำสาวให้หน่อยเราจะซูมเข้าซูมออก3 2 1 3อ่ะ
เฮ้ยคุ้นๆนะ คุ้นๆนะ เคยเจอใน TikTok
ก็ดูกันบ่อยๆอยู่
อ๋อมึงเรียกว่าเพลงน่ารักน่ารัก
น่าเป็นยังไงอ่ะ
อะไรก็ได้นี่มึงชอบใส่ในช่องมึงอ่ะ
ตุดุงตุดุง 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 มันจะไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ย
มึงเคยแบบจับผมลูกค้าอย่างเงี้ยแล้วก็ตบแบบแกล้งอ่ะแบบแอะอย่างเงี้ย
ก็มีความคิดเหมือนกัน แต่มีนะพี่แบบมีแบบด้านมืดเข้าสิงนิดนึงเห็นแล้วแบบ
อยากจะเบิร์ดกันโหลกแม่งนี่
เด็กไงเด็ก
อ๋อ นึกว่ากู
แต่ผู้ใหญ่ไม่กล้าเลยแบบเด็กๆเราเก่งกับเด็กไง
โอเคเรียบร้อยโอ้ยก็ออกไปเยอะอยู่ดูเอ็มอื้นหมดอ่ะจบเหมือนเดิมมันปกติคิวต่อไปใครมาเลยครับเอาเลยฮะล้างหัวก่อน วันแรกๆตัดผมเป็นอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเองอีก2วันก็โอเค ไอ้เจ๊เดี๋ยวขอตัดสักทิ้งได้ปะ
ทุกครั้งเลย พี่อาจจะชอบแจวแบบพีสองทีอ่ะ
เออเอาบอกกู
ถ่ายแค่ตรงนี้ถ่ายปืดอย่างเงี้ย
โอเคเอานะ
จับแบบนี้
อย่างงี้
แล้วเวลาพี่ถ่ายพี่ก็ถ่ายชื่ออย่างเงี้ย
นั่นแหละพี่
เอาใส่มือไอ้บอสไว้ พอแล้ว
โอ้ ถ่ายไม่ทั อีกข้างทำยังไง นี่ยังไม่เสร็จด้วย ไอ้บอสมันแบนหมดเหรอ
เออ
ไอ้บอสใช้กรรไกรโชว์ความเทพ
เกือบถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ทำไงมันมีรูอะไรเปล่าเอาแบตต่อเลย
ช่วยกันได้
ไม่บอสมันคือช่างตัดผม บอสจะทำไม่ได้
มันมีไอ้รูใหญ่ๆไงพี่
กรรไกรล้วนไม่ได้เหรอ
กรรไกรได้
แต่มันจะไม่เกรียนอย่างนั้นเลยใช่ไหมแต่ยากกว่าเดิมใช่ไหม
ใหญ่มันได้แหละพี่
ดูดิแล้วเดี๋ยวจะเต็มหู เต็มหูเลย
ทำไมไม่ชาร์จแบต แล้วคุณจะไปซื้ออะไรกินเนี่ย ชิบหายละ
เดินแหว่งไปเลยกลับบ้าน
ไม่ค่อยชอบหน้าเด็กคนนี้เลย น้องเขาแบบไม่รู้อ่ะไม่ทำอะไรไม่ค่อยถูกใจกูช่วงนี้
แล้วเสียงมาซวยโดยดิว
แต่เสร็จไอ้บอสบอกพี่จื้อเร็วพี่ดิวเร็วเลยพี่ แบตจะหมด
แบตจะหมดแบตจะหมด
ไม่ชอบอ่ะ อยากแบบว่า
ใจเย็นใจเย็น
มันก็พอแบบไปวัดไปวาได้อยู่
ไม่ไปกูไม่ใช่คนทำบุญไม่ใช่บอส
เอางี้พี่ดิว
เอาไง
ใช้ไม่โกนเลยปะล่ะมันก็จะ
เกรียนเหรอ
เกรียนอ่ะเหมือนรอบแรกที่พี่ตัดอ่ะ
เอาเกรียนมาล่ะ
ถ้าเกรียนอ่ะแป๊บเดียวเลย
ติ๊กตัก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 ติ๊ก
ได้เพราะรอบที่แล้วก็เกรียนแต่ว่าอันนี้มันจะแบบเหมือนคนบวชอ่ะมันจะแบบไม่มีดำๆเลย
ขาวเลยมึงนี่สวยจริงนะจริงทำไมชีวิตมึงสวยจริงวะไอ้ดิว
น่าจะเป็นเรื่องปกติแล้ว
ต้องมาสวยที่มึงจริงนะกลับแล้วทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายวันนี้มาบ้านกูใช่ไหม
ตามไป
โอเคขอให้โชคดีกับทรงผมใหม่
ก็จะตลกอ่ะตอนนี้ แต่ดีเท่ยังไงก็เท่ meeting เท่พอดี
โอเคตัดผมเรียบร้อยนะครับกลับบ้านกับช่องกันดีกว่า โล่ง เป็นประจำที่เอาอัลฟามาวิ่งเล่นนะครับ ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับช่วงท้ายคลิปอย่างนี้ก็ผมก็จะพูดเรื่องที่ผมไปเจอมาไปอ่านมาหรือว่าไปดูมานะครับอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนเอาจริงวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็จะพูดเรื่องที่เจอกันวันนี้แล้วกันอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่แบตเตอเลี่ยนหมดนะครับ แบตเตอเลี่ยนหมดแล้วก็ยังตัดผมไม่เสร็จนะฮะผมเชื่อว่าถ้าเกิดทำให้ทุกๆเรื่องที่เป็นปัญหากับชีวิตเป็นเรื่องตลกมันก็จะมีความสุขมากเลยนะบางคนอาจจะถามว่าพี่แล้วมันทำยังไงครับให้ชีวิตมันมีความสุขผมจะบอกตรงๆนะครับทุกปัญหาในชีวิตนะพอเราผ่านมันมาได้แล้วนะเราก็จะมองมันเป็นเรื่องขำเสมอนะครับก็อยากให้ทุกคนมองทุกๆเรื่องในปัญหาชีวิตเป็นเรื่องตลกแล้วกันนะครับทุกเรื่องถ้าเกิดเราไม่เครียดกับมันเราสนุกกับมันมันก็จะทำให้เรามีสตินะครับพอเรามีสติปุ๊บเราก็จะแก้ปัญหาได้นะครับนะโอเคครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากที่ดูจบ vlog นี้แล้วครับติดตามกันใหม่ที่คลิปหน้าเลยนะฮะสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายอัลฟา ไอ้นี่มันเยี่ยวจนน้ำหมดตัวหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะ ไปเดินไปบ๊ายบาย